แดงที่แรงกว่าปากฉัน ก็ต้องดีปลีเท่านั้นละจ้า คุณพี่ต้องจึ้งกับเครื่องแกงที่จริงใจของอีฉัน
ดีปรี
เอ๊ะ นั่นเสียงใครน่ะ
น้องดีปรี เออดีปรี เฮ้ดีปรี ที่มันนานแค่เร็วที่มันแรงกันเลยดิรวยไม่รวยมันอยู่ที่เครื่องแกงกันแหละ
นี่ค่ะที่ ว่าไงลูกครอบ
มาภาคใต้อ่ะเธอรู้ไหมอ่ะว่าต้องกินเครื่องแกงใต้มีร้านหนึ่งอ่ะร้อยพันนี้เลย
อืม ลองดูก็ได้
ได้ข่าวว่าที่เนี้ยนเขาปลูกผักเองติ้มเครื่องเองหมดเลยเธอ เปล่า หนูกานั่งของหมูบอก ไม่ได้เปล่าไม่ได้หัวเทียมไม่ได้พริกแต่ก็ไม่ได้จาน
เออไม่ต้องกินมึงไปร้านอื่น
นี่ลูกขอบจะกินได้เหรอ ดูจากพ่อค้าแล้ว
ใช่ลองเลยนะกิตตารับรองว่าโรยนี่
น้ำค่ะคุณลูกค้า
น้องๆ เครื่องแกงปลาดุกเช่หนึ่ง
เครื่องแกงกันเราใจกล้องที่มีคุณภาพ ต้องดีปรีหัวเกลยขี้มิ้นเรามันปลูกเองทุกอย่างนี่หอมร่อยพี่น้องเออ
ได้แล้วค่ะ เครื่องแกงรสเด็ด
เครื่องแกงเรา มันก็ขึ้นชื่อตั้งแต่สมัยพ่อแม่ ฝีมือมันก็ไม่จะตกนี่ แล้วคนไปได้หมดวะ
เปล่า แต่ในเราไม่มีคนเลยวะ
ไม่รู้หรอกมึงตั้งเจ้าของร้านได้ เออนะเดี๋ยวกูเจ้าของร้านไว้กันเลย หรือว่า
เปล่า ถึงเวลาแล้ว ที่เราวัน ต้องปักบุงด้าน ความจริงแล้วพวกเราคือ องค์การมาตรฐานอาหารส่วนภูมิภาค พวกเรามาที่นี่เพื่อค้นหาร้านอาหารที่มีเครื่องแกงใต้รสชาติอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาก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  <laughs>
ทุกเมนูเด็ดร้อยเผ็ดอยู่ที่เครื่องแกงอ่าฮะ อย่าลืมใส่ดีปลีพี่น้องเออ